สวัสดีครับ พบกับผมอำนวย วาวจังหรีดนะครับ กับช่อง YouTube ราชมัล GUN เอง เช่นเคยนะครับ แล้วก็เพจ Facebook ราชมัล วันนี้ผมอยู่ที่สนาม ยิงปืน เมืองแปดริ้วนะครับ สนามกีฬายิงปืนเมืองแปดริ้วอ่าอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้ผมจะมาทำการซ้อมฝึกซ้อมการยิงในระบบ IDPA ในทางกีฬานะครับ วันนี้ก็จะมีคุณมัสกรนะครับอ่าเป็นนักกีฬา IDPA ก็คือเป็นมือใหม่ของเราอยู่ในทีมราชทัณฑ์เช่นเดียวกันกับผม วันนี้ก็จะมาทำการซ้อม จาก stage ต่างๆครับเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับ ว่าเราจะยิงแบบไหนยังไงครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ มาดูกันครับ ต่อไปเป็นการ brief stage นะครับ วิธีการยิงนะครับ จุดแรกเราจะสตาร์ทตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มสตาร์ทเราจะยืน โดยกติกากำหนดให้มือแตะมือแตะไว้นี่ครับ ก่อนเริ่มยิง ตรงนี้เป็นด้านซ้ายขวานะครับสีแดงๆนี่คือ front line นะครับ ด้านหลังจะมีเป้าที่ต้องยิงอยู่ทั้งหมดสี่เป้านะครับ ไม่ไม่รวมเพจนะครับเพจเราจะไม่ยิง ตรงนี้เราจะยิงด้านขวาหรือด้านซ้ายก่อนก็ได้ ถ้าเรายิงด้านขวาเราก็จะต้องยิงจากเป้าเป้าขวามาดูตรงนี้เลยนะครับ นะครับ ดูเป้าด้านหลังอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ดูนะครับ นะครับ ถ้าเราออกมุมด้านขวาก็จะยิงไล่มาแบบคัดคายนะครับ ตามหลักการยิงของ IDPA ก็จะยิงจากขวามาจนถึงซ้าย แต่ถ้าเราออกมายิงช่องด้านซ้าย นี่นะครับช่องด้านซ้าย ก็คือตรงนี้เป็น front line นะครับอ่าก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องยิงจากซ้าย จากซ้ายไปขวานะครับอ่าเป็น front line จุดที่สองเมื่อเรายิงตรงนี้เสร็จแล้วเราจะเคลื่อนที่มา เคลื่อนที่มา บังคับให้ขึ้นมาซ้ายก่อนนะครับ ขึ้นมาซ้ายตรงนี้ก็เป็น front line ยิงหลังที่จะมาซ้ายก็จะมีสองเป้า นะครับก็จะยิงจากทักทายยิงจากเป้านอกเข้าในก็คือเป้าซ้ายแล้วก็เป้าขวาประกันนี่ยิงไม่ได้นะครับตามหลัก IDPA ครับเป็นเป้าที่ต้องยิงเป้าละสองนัดอย่างน้อยคิดคะแนนสองนัดต่อหนึ่งเป้า แล้วก็เป้าสุดท้ายที่เราจะยิงจบ stage ก็คือเป้านี้เหลือเป้าเดียว ตรงนี้ front line ครับก็คือไม่เกินแนวนี้นะครับ นี่คือ stage ของเราที่จะยิงใช้กระสุน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่อย่างน้อยสิบสี่นัดครับสำหรับ stage นี้เดี๋ยวเราไปลองดูครับว่าเราจะยิงแบบไหนแล้วมีเทคนิคยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ครับ ต่อไปเป็นคุณมัสกรนะครับคุณมัสกรก็จะยิง stage เดียวกัน ก็จะเป็นยิงใน Division Buck Buck ก็คือปืนพกซ่อนใช้ซิป พี สามหกห้าบังคับบรรจุแม็กละหกนัดนะครับก็จะวางแผนการยิงยังไงแล้วก็จะมีขั้นตอนการยิงยังไงตามมาดูครับ เดี๋ยวครับ Shooter make ready ลองดอกครับ เอาที่ครับมือแตะครับ เพื่อเข้าใจวิธีการยิงนะครับ Shooter are you ready? Stand by. Shooter is finish unload and go clear โอเคไหมครับ Clear slide forward pull trigger หมดเลยครับ เวลาสองแปดสามห้า สองแปดสามห้านะครับที่เห็นคุณมัสกรยิงใน Division Buck ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมา วางแผนการยิงให้ดูผมจะยิงใน Division Buck เหมือนกันก็คือ ซิก พี สามหกห้า บังคับบรรจุหกนัดต่อหนึ่งแม็กนะครับ นี่นะครับขั้นตอนแรก ก็คือสตาร์ทตรงจุดกลางเหมือนเดิม นะครับ แล้วผมจะออกมายิงด้านขวาก่อน ด้านขวาก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกนัดนะครับสามเป้าจากด้านขวา เมื่อหกนัดกระสุนจะหมด หลังจากที่กระสุนหมด ผมจะถอยหลังมาประมาณสองถึงสามก้าวเพื่อ reload กระสุนในจังหวะที่ผม reload ผมจะถอยหลังออกมาเพื่อเป็นการลดระยะในการเคลื่อนที่ ให้ระยะเห็นเป้าสุดท้ายเมื่อผมยิงเป้านี้เสร็จปุ๊บผมก็จะเคลื่อนที่ เคลื่อนที่เข้ามาในจุดนี้ แล้วก็จะยิงอีกสองเป้า พอยิงสองเป้ากระสุนก็จะหมดหกนัดพอดี ผมก็จะปลดแม็กทำการ reload แล้วก็ไปยิงเป้าสุดท้าย เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูกัน
Shooter make ready.
Make ready.
Shooter, are you ready?
Ready.
Stand by.
Is finish unload and show clear. Right forward. Trigger โชว์ครับ เวลาครับ
เวลา สิบเจ็ดหกหก ครับ
หนึ่งเจ็ดหกหกนะครับนะครับเทียบเวลาให้ดูนะครับ ต่อไปเป็นคุณสนธิเดชนะครับ จะยิงเป็นคนแรกก็คือจะยิงใน Division ซี ดี พี ซี ดี พี ก็คือปืนขนาดจุดสี่ห้าบรรจุแม็กก็แปดนัดนะครับ จะเริ่มสตาร์ทที่ condition สองครับ เดี๋ยวมาดูกันครับวิธีการยิง ครับเดี๋ยวนะครับ ครับ Take gear nine Shooter make ready.
Make ready.
เข้าใจครับมือแตะที่ตรงไหนครับ ครับ Shooter เข้าใจในวิธีการยิงนะครับ
เข้าใจครับ
Shooter are you ready?
Ready.
Stand by. Is finish unload and show clear. Clear เวลาสองแปดศูนย์เก้าเมื่อกี้คุณสนธิเดชผมให้คุณสนธิเดชยิงไปแล้วนะครับใน Division ซี ดี พี ก็คือปืนขนาดจุดสี่ห้าบรรจุแม็กก็แปดนัด ที่เราเห็นไปคราวนี้ผมก็จะเอาปืนกระบอกเดียวกันนะครับกับที่คุณสนธิเดชยิงเมื่อกี้ แล้วผมจะแนะนำวิธีการยิงให้นะครับแท็กติกว่าผมจะยิงแบบไหนสตาร์ทยิงยังไงแล้วก็จะลดเวลายังไงครับตามมาดูครับ จุดแรกนะครับก็เหมือนกัน ตรงนี้นะครับ ผมจะยิงด้านขวายิงด้านซ้ายครับ ผมจะยิงจากขวาไล่ไปซ้ายเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครบแปดนัดกระสุนหมดหนึ่งแม็กผมจะปลดแม็กครับ ปลดแม็กเสร็จผมก็จะเคลื่อนที่มาเลยครับ เคลื่อนที่ระหว่างเคลื่อนที่ผมก็จะ reload reload เสร็จผมก็จะมายิงหนึ่งสอง สามสี่ก็คือเป้าสองนัด กระสุนก็จะเหลืออยู่ในแม็กที่เหลืออีกสี่นัด ตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ไปตรงจุดนู้นผมจะใช้การ ก้าวเท้าถอยหลังมาเพื่อให้เปิดมุมมองเห็นเป้า ตรงนี้ครับก็คือกติกาบอกว่าไม่เกิน front line ผมสามารถยิงจากจุดนี้ได้เลย ลดระยะการวิ่งไป ไม่ต้องไปวิ่งไปถึงหยุดแล้วไม่ต้องไปแทงปืนใหม่นะครับ เพื่อเป็นลดการลดระยะเวลา ในการยิงครับ ตามมาดูกัน
Shooter make ready.
Ready.
Shooter, are you ready?
Ready.
Stand by.
Finish unload and show clear for the future officer.
เวลา สิบห้าเจ็ดเก้าครับ
หนึ่งห้าเจ็ดเก้านะครับ เวลาหนึ่งห้าเจ็ดเก้าโอเคนะครับ